แจ๊สสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กเพิ่งเตือน เพิ่งเตือนเพิ่งเตือนลีลาสวยมากเลยนะครับ ดูที่หูที่ตาที่ปากใช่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 นี่เป็นศิลปะของสิงโตนะครับ บางช่วงหายไป นะครับ ครับผม นะครับ อันนี้ ดูไฟ เตือนแล้วตาที่ไฟเตือนแล้ว อ๋อเข้าใจเข้าใจ มา เงินรางวัลที่จะเตรียมตบรางวัลสิงโตนะเตรียมเอาไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมีรางวัลตลอดนะ พวกเราน้ำใจจากประตูน้ำนะครับเชิญนะครับ คนละเล็กคนละน้อยช่วยกันนะ อันนี้มีชื่อไหมตัวนี้มีชื่อไหมเฮีย มา หัวสวยมากเลยนะลีลาสุดยอด อ๋อครับผมได้ ไอตัวที่อยู่ข้างหน้านี่ จะตั้งชื่ออะไรดีตะวันฉายดีไหม <laughs> มา ตัวนี้เล่นยากนะตะวันฉายอะไรนะพีเคแสนชัยยิม มา โอ้ยสวยงามสวยงามตะวันฉายตะวันฉาย ชื่อไพเราะพอสมควร เป็นการแสดงลีลาของสิงโตนะครับ โอ้สวยงาม ขอเสียงระเบิดหน่อยมา อย่าดูอย่างเดียวเดี๋ยวนักพากย์เนี่ยมาดูพร้อมๆกันไปด้วยนะครับเราจะได้เข้าใจ โอ้โหลีลาอย่างนี้เราไม่ค่อยเคยเห็นนะ เราจะเคยเห็นแต่การต่อตัวอะไรนะครับอันนี้เป็นการแสดงโชว์ศิลปะ โชว์ศิลปะเอาคิดว่าเป็นแม่ไม้มวยไทยอันนี้แม่ไม้สิงโต นะครับ โอ้สวยงามมากอันนี้ไลฟ์สดไปด้วย สวยจริงๆ ตัวสองตัวหลังล้มขากับซุปเปอร์บอลรออยู่ โอ้ลีลาใช้ได้เลยนะ ไม่ธรรมดา สิงโตนี่เล่นยากมากเลยนะ หัวนี่เผลอๆเป็น10 กิโลนะผมเคยเล่น จริงๆไม่ได้โกหกเดี๋ยวจะหาว่าผมโม้ผมไม่ใช่สมรักผมเคยเล่นจริงๆ ไม่แข็งแรงยกไม่ไหว เขาใช้ทั้งแขนทั้งข้อมือนะครับรวมกันตรงเนี้ยนะครับหัวนี่ต้องมีนะเกือบ10 โลนะ ลีลากินผักกินผัก สิงโตเจนะปกติสิงโต <laughs> ไม่กินเนื้ออันนี้สิงโตเทพเจ้ากินเจ น้ำช่วยใส่ถาดให้หน่อย น้ำขวด น้ำดื่มนะยกใส่ถาดให้ผมหน่อย5-6 ถาดใส่ขวดให้หน่อยลูก ร้อนร้อนอากาศร้อน อบอ้าว นะครับ เอามาให้สิงโตมาตรงนี้ ถาดมาตรงนี้ ส่งตรงนี้ก็ได้พี่เต๋มใกล้ๆส่งตรงนี้มาเอาน้ำดื่มใส่ถาดมาเดี๋ยวให้สิงโต ขอเสียงตบมือดังๆให้หน่อยได้ไหม คนที่เต้นอยู่ข้างในหัวสิงโตนี่อายุ70กว่านะครับ เดี๋ยว จะหาว่านี่ดูลีลาซะก่อน ออกกำลังกายทุกวัน อันนี้นี่ ไม่ใส่ถาดมาใส่ถาดมาลูกเอาไปเลยไปเลยวางนู่นเลย วางให้เอาออกไปใส่ตะกร้ามาง่ายๆกว่าลูก ใส่ตะกร้ามาใส่ตะกร้ามา โอ้โหสุดยอดสุดยอด เอาวะตะวันฉายพีเคแสน ชัยยิม โอ้ลีลาใช้ได้เลย ขอเสียงตบมือดังๆหน่อยโอ้โห อันนี้ขอบอกนะผมก็เป็นครั้งแรกดูพร้อมๆกับผู้ชมนะครับผมไม่เคยเห็นสิงโตลีลาแบบนี้มาก่อนนะปกติจะเล่นผาดโผนนะครับ อันนี้ก็ต้องอนุรักษ์เอาไว้นะครับเป็นสิงโตเล่นพื้นนะครับ สวยงาม ใช้ฝีมือลีลานะครับบอกให้เราเข้าใจ ทางภาษากายนะ ทางภาษากาย โอ้คนเต้น70กว่านี่ สุดยอดจริง เอาแล้วครับพ่นไฟนะครับเดี๋ยวรอก่อนนะ ตะวันฉายไงยังใจเย็นไม่หรอกแบบไม่ต้องรีบไม่ต้องหลบไม่ต้องหลบเดี๋ยวมา ไม่ทันดูเลย ขอเสียงตบมือหน่อย70กว่าโอ้โห โอ้ลีลาใช้ได้เลยล่ะแข็งแรงมากนะ สวยงามแข็งแรง ท่าทางสุดยอด ดูสเต็ปเท้า หัว พร้อมๆกันสุดยอดจริงนะเนี่ย ขอเสียงตบมือหน่อยได้ไหมเนี่ยมาเต้นซะเหนื่อย หายใจ ไปพร้อมๆกับเสียงตบมือด้วย ขอบคุณเฮียตีเล็กนอมพร้อมบ้างนะครับพี่ใหญ่ของผม นะครับมา เป็นเจ้าภาพนำมานะฮะทำการแสดง ไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆเลยผมโอ้โหเกรงใจไปอย่างสูง ทำตัวน้ำกราบขอบพระคุณครับเฮียตีเล็กเฮียตีเล็กนอพร้อมบ้าง ว่า ลีลาสุดยอดจริง ดูตาฮะมา โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับเจ๊หงฮะ อันนี้ไม่รับก็ไม่ได้แล้วนะฮะขอบคุณ PS โก้นะครับ อันนี้ไม่รับไม่ได้นะ อันนี้ใส่ซอง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ อันนี้ไม่รับไม่ได้นะ